สวัสดีครับ JT ฟาร์มครับ โอ้ยายายา <laughs> พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งเอาออกมาลุกมาเร็ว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  โอ้โห ดูครับนกกระจอกเทศของเรา JT ฟาร์มครับผมโอ้โหชุดนี้ตั้งแต่เดือนมิถุนาครับผมเป็นไงนกตั้งแต่เดือนมิถุนานี่นี่ชุดขาวๆที่บอกว่าอ่าลูกนกเผือกนะครับผมจำกันได้หรือเปล่านี่ครับเรามาโชว์ตัวกันแล้วนี่ดูสิลูกนกเผือกเราเมื่อเดือนมิถุนาที่เราโชว์นะครับที่ใส่ตะกร้ามาว่าอ่าเป็นไซส์นกเผือกมีประมาณเก้าตัวครับผมนี่โอ้โห หลายคนอาจจะถามว่า อ่าทำไม JT ฟาร์มมีเยอะแท้ตั้งเก้าตัวอ้าวก็ JT ฟาร์มเก่งอ้าวลืมปิดประตู <laughs> พี่น้องลืมปิดประตู โอ้ครับพี่น้องตะกี้ตัวนี้หน่อยเนาะ อ่า ตะกี้ตัวนี้หน่อยที่ผมใส่กล่องมา <laughs> ตอนนี้น้องสูงท่วมหัวผมแล้วครับปุ่น เบิ้งแต่ละตัวโอ้พี่น้องโอ้ใหญ่คักครับผมนี่ อ่าตอนนี้น้องได้เจ็ดเดือนแล้วครับผม มิถุนาครับผมลายเบิ้งครับผมนกเดือนมิถุนาที่ลายเบิ้งครับผมนี่ก็ประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้วครับผมอ่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เบิ้งหาวแห้งครับพี่น้องหาวแห้งเดี๋ยวให้เบิ้งอีกคอกนึงครับผมอ่านี่ อันนี้ก็เป็นไส้นกอ่านกเผือกคือกันครับผม นกเผือกกับหมายความว่านกขาวๆมากตั้งหน่อยครับผมผู้ใดติดตามของ JT ฟาร์มก็สิรู้จักครับผมว่า JT ฟาร์มเฮาอ่าแอบมีนกเผือกครับผมนี่นี่เดี๋ยวปล่อยปล่อยปล่อย เบิ้งเบิ้งให้น้องออกไปครับผม หนึ่งตัวไปแล้วไปแล้วเบิ้งฟังนี่ก็โอ้โหครับพี่น้องพูดอะพูดอะเบิ้งแต่ละตัวเมียตัวงามครับผม โอ้โหไม่เอาลูกไม่เอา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 อย่ามาวิ่งชนพ่อนะ แต่ก่อนพวกเองพ่อยังอุ้มไปอุ้มมาอยู่ ตอนนี้อุ้มบ่ได้หรอกครับพี่น้องเอ้ยแต่ละตัวอยู่ประมาณตัวละหกสิบ โอ้ หกสิบบ่อยู่ครับผม น่าจะประมาณแปดสิบหรอกครับผมแต่ละตัวนี่ แปดสิบกิโลนะครับผม ผุนเบิ้งครับพี่น้องโอ้นกเผือกผมอ่ะ เป็นยังไงบาทที่เนี่ย ตอนขายให้ผมมีคนอยากได้ครับผมบัดง่ายมากนี่มีคนอยากได้อีกบ่นี่เอาเอาเบิ้ง เบิ้งขาเบิ้งแข้งครับพี่น้องเบิ้งเบิ้ง เบิ้งขาเบิ้งแข้งครับผม <coughs> นอเตือนเสียงไอพ่อมันแล้วบัดนี้ ปุ่นครับ ไทยเบิ้งไอ้นกเผือกของเฮาครับผม หยุดพ่อนั่งอยู่ตรงนี้นะลูกนะไม่เอาเป็นอย่างผมขึ้นนางลงครับผมเพื่อที่จะไม่อยากให้ลูกนกเขาตื่นครับผมนี่ การแลนไปแลนมาถามว่าดีบ่ก็ดีครับผมเป็นเป็นการอ่าแลนออกกำลังกายของลูกนกกระจอกเทศครับผมของนกกระจอกเทศกันนะครับผม ผมฟังบ่นกับเสร็จแล้วเราออกไปก่อนครับผม นี่ละนกเผือกที่ที่ท้ายให้เบิ้งตอนนั้นนะครับผม ที่ที่ที่ผมถ่ายให้เบิ้งตอนน้อยๆเดี๋ยวไปเบิ้งอีกคอกหนึ่งกันครับผม โอ้มาแล้วมาแล้วอีกคอกหนึ่งคอกนี้ก็นกเผือกคือกันครับผมนี่ตั้งน้อยขาวจุนพูนจุนพูนเลยครับผมนี่มึงดูเสานี่คือห่าวแต่ทางห่าวห่าวห่าว หยุดโอ้ยอยากมีพื้นที่จักเป็นหาไรสิบไรได้ครับให้มันแล่นสุดไอ้เก้าหน่อยก็ยังสิดีครับผม ตอนนี้อ่า JT ฟาร์มเฮาก็เฮ็ดไว้คอกแต่ละคอกนี่หน้ากว้างสิบสองเมตร ความยาวประมาณ สิบห้าเมตรครับผมมันบ่ได้ใหญ่ครับผมบัดนี้ก็สงสารเล็กน้อยในการหมุนตัวเบิ่งเบิ่งอ่าเขาก็ใส่พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะครับผมพี่น้องอืมเบิ่ง นี่นก ปล่อยออกมายามเช้ามีความแข็งแรงดีครับผมเบิ่งน้องน้องหลาหมูครับนี่สี่เดือนกว่ากำลังจะหาเดือนครับนี่น้องหลาหมู นกชุดนี้ก็เป็นเป็นน้องอยู่ประมาณเดือนครับทางฟังพุ่นอาจจะเจ็ดเดือนแปดเดือนแล้วครับผมเจ็ดเดือนกว่าแปดเดือนฟังนี่ประมาณหกเดือนย่างเขาเดือนที่เจ็ดครับผมแต่ว่าน้องน้องตัวนี้ก็ย่างเขาเดือนห้าแล้วครับผมก็ถือว่าแข็งแรงง่ายดีครับผมเบิ่งดู ข้อกินสกปรกแห้งโอ้ยเบิ่งแลนเลยแล้วก็ไม่กินน้ำครับผมนี่ครับผม เลี้ยงนกเลี้ยงให้มีความสุขเด้อพี่น้อง เลี้ยงนกเลี้ยงให้มีความสุขมีอ่ามีความสุขก่อนละไปครับผมหลังจากนั้นก็จะเป็นการอ่าได้ได้ความรู้จากการเลี้ยงนกได้ประสบการณ์เรื่องการขายการตลาดเดี๋ยวมันมาเองครับผมพี่น้องเพราะเขามีตัวจริงแล้วเขาถ่ายอัพลงทุกมือทุกมือทุกมือผู้ใดเห็นผู้นั้นก็อยากได้ผู้นี้เห็นก็โอ้คือแปลกดีแต่เลี้ยงยากบ่เขาก็ดีเริ่มสอบถามครับผมอืมเขาก็เริ่มให้คำ อ่าเริ่มเริ่มคุยเริ่มมานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปมาเฮาก็จะเป็นเองในการตลาดครับพี่น้องบ่มีหยังเฮ็ดยากครับผมก็บ่ได้ว่าผมเก่งมากตั้งแต่น้อยหรอกครับผมเฮาก็มาศึกษาเอาเลี้ยงเอาอ่าผู้นั้นผู้นี้เว้าจังซั่นจังซี่แน่ก็มาบวกมาผสมกันไปเรื่อยๆเอาไปมาก็เกิดเป็นความรู้ก็เกิดเป็นอ่าความรู้สามารถถ่ายทอดให้เกษตรกรผู้ที่อ่าเลี้ยงมาใหม่ได้ครับผมนี่ ทางนี้ก็ทางเกียรติฟาร์มเฮาก็ใช้ประสบการณ์ในการเลี้ยงก็อยู่ประมาณอ่าห้าหกปีแล้วครับผมย่างกับปีที่หกยี่ปีเจ็ดแล้วครับผมโอ้ยเอาบัดนี้ผู้ใดอยากได้ลูกน้อยก็ประมาณเดือนกุมภาครับลูกน้อยให้แตกออกมาครับผม อ่าก็สิอยู่ประมาณ อ่า เดือนกุมภาพันธ์ที่ยี่สิบกว่าๆนะครับผมยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะสามารถโทรกันมาหาเกียรติฟาร์มได้เด้ออยากได้นกก็มาเอาครับผมอยู่จังหวัดสุรินทร์ครับผมเอาอีพีนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ครับสวัสดีครับผม